สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับวันนี้เราอยู่เกม RoV กันนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Butterfly กันให้ดูนะครับในซีซั่น 17 นะครับโดน nerf ไปจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็มา เริ่มที่ buff แดงก่อนนะครับเนื่องจากมี จะจบ ลงทางฝั่งมังกรใหญ่นะครับเริ่มต้นก็เต้นก็เต้นเต้นเต้นนะตีไปขึ้นมาช่วยตี ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย เริ่มจาก buff แดงก่อนแล้วไปจบที่ buff ฟ้า ไปตรงนั้นพอดีครับ เลเวล 4ก็โอเคตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปตีไปครับตีไปด้านขวามีมินาอยู่ เมดลงมาช่วยครับจริงๆเมดต้องไปช่วยด้านบนนะไม่น่าจะมา ตีนกก่อนโอ้เผื่อได้เผื่อได้ เผื่อได้มินาไม่ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว รอดไม่รอดมินา ไม่ได้ นิดเดียวนิดเดียวไม่ทัน มัวแต่ตีนกครับ <laughs> มัวแต่ตีนกไปฟังต่อครับฟังต่อตรงกลางนาครอสมาแล้วหมีไปจัดการครับแพนด้าไป ตีหมีนะตีหมีไม่ใช่ครับ ไปครับไป ทีนี้ตรงกลางโดนแท็กไปแล้วโดย offlane ของเราคือพี่ผีนั่นเองแล้วก็ ไม่สนใจครับไป buff ฟ้ากันต่อ buff ฟ้ากันต่อซึ่ง Butterfly ไม่จำเป็นต้องใช้ buff ฟ้าก็ได้ครับ มานาไม่ต้องใช้นะครับผมสุดยอดเลยครับ หมีก็บอกว่า mage ไปบนซะโอ้โห <laughs> ไล่ mage ที่ไปบนจริงๆต้องไปช่วยทางฝั่งเลนมังกรใหญ่ครับ mage แต่ก็ดูตามสถานการณ์นะครับตอนนี้เลเวล 4แล้วครับ เลเวล 4แล้วทำให้เราไหล creep ได้ครับใช้ ulti ไหล creep ได้แล้วเนี่ยเจอ นาคอสมานะครับ โอ้โห นี่เนี่ยนาคอสหรอนาคอสตายซะตายซะนี่เรียบร้อยครบตัวตัวอีกตัวนึงทางหน้าเรียบร้อยอีกตัวนึงไม่ทัน ไม่ทันไปต่อครับ ไปฟาร์มกันต่อ มังกรมังกรเราเริ่มเปิดมังกรกันเลยว่ามาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อย ช่วยหน่อยบอกไปตีคนเดียวก็ได้ครับมังกรมาดูจังหวะนี้ครับตรงกลางนาคอสกับเมดอยู่ตรงกลางแล้วก็ ฟาร์มกันต่อ ฟาร์มกันต่อ เปลี่ยนจากเลนบนมาเลนล่างครับตอนนี้เลนบนก็ยังเล่นกันอยู่ครับ ไม่สน ฟาร์มกันต่อเลนล่าง ค่อยๆไป เก็บฟาร์ม เก็บป่า monster ป่าให้ได้เยอะๆเดี๋ยวเราจะไปคลิป ไป last creep ตัวบน last creep นี่ไงขอโทษนะหมี เร็วจริงๆนี่เราเนี่ย ไปครับนี่นะ ไอ้ซิกซี่คิกซี่ซ่าซ่าโอ้แสนติเราเลยแสนติโอ้โหแข็งแข็ง แข็งก็ไม่รอดโดนอารมณ์จับไว้ได้เรียบร้อยอ่ะโทษทีนะอารมณ์ ที่จริงแล้วตอนอารมณ์จับนี่ห้ามตีนะ <laughs> อุ้ยวืดนะวืดเมื่อกี้โอ้ยวืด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  โอเคโอเค ฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อ ฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆครับ จริงๆแล้ว ulti กดไม่ทันแบบลืมครับ <laughs> โอ้ยกด ulti ไม่ทันโอ้ยโทษโทษโทษทำไมโอ้ตอนบนบวกกันแล้วบวกกันแล้วเฮ้ยบวกกันแล้วอย่ามัวแต่ฟาร์ม เราเนี่ยอย่ามัวแต่ฟาร์มโอ้โลภมากมัวแต่ฟาร์มไปครับอ๋อไม่มีแล้วตอนบนยังไม่มีครับ เลนบนยังไม่มีแล้วนาคอสนาคอสมาครับ โดนจับโดนจับไปไกลครับนี่เราจะฆ่าทาร่าเองนี่จัดการนาคอสทันไหมไม่ทันครับไปกันต่อ ไปเคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep หลาย creep หลาย creep หลาย creep นี่หลาย creep ได้ครับ ป้อมต้องพังแล้วทีนี้ป้อมต้องพังแล้วนาคอส จะซ่าเหรอนี่แน่ไป นี่ครับนี่ คิกซี่คิกซี่คิกซี่นิดเดียวไม่ทันครับ ไม่ทันครับไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า เนี่ยไปไปเล่นไปเล่นไป เฮ้ยเอาตีสองทีโอ้โหถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน นี่ไปฟาร์มต่อมังกรใหญ่มังกรใหญ่เลย มามังกรใหญ่มามาเหมือนกันโอเคไปครับ ไปครับแสนติได้ฟุ่มเฟือยตามสบายนะไปแล้วเรียบร้อยนี่เยี่ยมมากเทวนัท ตีมังกรได้ครับชาร์จมังกรได้แล้วเราก็ฟาร์มต่อครับ ฟาร์มต่อ ต่อไปเรื่อย ไปครับข้างบนนี้มันต้องมีคนมีเหยื่อมาแน่นอน มีเหยื่อมาโดนเราแน่นอน เห็นไหมนะมาดู โดนเหยื่อแบบเดินซ่าๆนั่นไงนี่มาแล้วนี่ไงโดน เซลิก้าเซลิก้าเซลิก้าเรียบร้อยเซลิก้าเอาทำได้ตัวทำได้ตัวตัวตัวโอ้โหไม่เอาไม่เอา วิ่งหนีเลยเลยปกติวิ่งหนีเลย ไปครับไปกันต่อ ทำละอินโดไม่ทันโอ้โหไม่เอาดีกว่า ลึกไปลึกไปครับตรงนี้แต่คอมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เดินทางขวาโยกไปทางขวาแล้วพวกเทวนากับลำนี่โยกไปทางขวาเลย ป้อมทางขวาเลยที่เรานี่ก็ไม่ธรรมดา ทีมดีก็ดีไปด้วยครับผม อยู่ใต้คลิปมาทีมดีนะครับ เรียบร้อยครับต่อครับ ฟาร์มกันต่อฟาร์มซ้ายฟาร์มขวาเอ้ยฟาร์มขวาโอ้ โหเขาบวกกันอยู่บวกกันอยู่ไปไปไปแล้วไปแล้วอุ้ยทางเข้านาคอนาคอนาคอโอ้ไม่ทันครับไม่ทัน ไปครับ พอ ฟาร์มกันต่อ ต่อ ไป ตัวเล็กตัวใหญ่ฟาร์มให้หมดครับ บัฟแดงบัฟฟ้าให้หมด ปึ๊บ ยิ่งฟาร์มยิ่งรวยยิ่งรวยหรือยิ่งเยอะนะ ไป ฟาร์มไปแบบโอ้นาคอจะลอยป้อมล่างครับ นาคอจะลอยป้อมล่างแล้ว ยังไงนี่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยหลบหนีโอ้หนีได้ หนีได้ พลาดพลาด พลาดเป็นหน่อยเดียว ครับเลย ครับป้อมทำลายอีกแล้วพี่หมีนี่สุดยอดไปครับเทลนัสไปไป ไปลุยกันเลย ไป ฟ้าหายไหมฟ้าหายไปแล้ว ครับยังเพิ่งจะไปเมื่อกี้นี่
An enemy has been defeated.
ไปไหนโอ้หลบพลาดหลบพลาดหลบขวาต่อทีป้อมขวาป้อมขวาโล่งเขาลงไปทางซ้ายแล้วนี่เราต้องจัดการป้อมขวาแล้วเกมชนะที่ป้อมนะ เกมชนะที่ป้อมนะนี่หลอยป้อมเลยหลอยป้อมเลยหลอยป้อมเลยนี่เรียบร้อยเรียบร้อยต้องมีเหยื่อไปทางขวานี่สักตัวนึงนะ นี่ตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้ยเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วสลิก้านี่เนี่ยจัดการไปสุดยอดโอ้โหโอ้ยถอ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 ยโอ้โดนป้อมยิงไปเยอะครับเกือบตาย ไปดูดเลือดจากคลิปก่อน ชุบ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 อีแม่ตัวเอาปะโอ้โหนี่จัดการจัดการพิกซี่ตายไหมระวังระวังหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหทาร่า เกือบไปแล้วครับเกือบแล้วครับเกือบแล้วบัตเตอร์ฟลายเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้พิกซี่โดนแล้ว ไม่ใช่พิกซี่ไม่ใช่พิกซี่ ตัวอะไรเตียวเซียนเตียวเซียนโดนเขาจัดการเลย มาเริ่มก่อนก่อนเตียวเซียนเขาเริ่มก่อน จัดการเข้าไปเรียบร้อยไปครับ บัฟฟ้าก่อน ดูเลือดจากคีปก่อนครับได้ไม่ต้องกลับบ้านครับไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอยบวกกันอีกแล้วผมเลยละโอ้โหบวกกันแต่เรานี่สุดยอดจริงครับ ทีมเรานี่เยี่ยมมากมาลัดเพื่อนมาลัดเพื่อนเรียบร้อย ไปตัวไอเซลิก้าเซลิก้าตายซะตายซะตายซะเรียบร้อยโอ้โหหมดครับเอกครับโอ้โห legendary ครับ เอาป้อมยิงมาป้อมยิงมาออกมาออกมารอก่อนรอคีปรอคีป รอคีปนะจบได้ไหม จบได้ไหม โอ้ฟ้าก่อน จบได้แล้วเนี่ยไม่ต้องมีเราก็ได้จบแล้ว นะครับ จะฟาร์มต่ออีกโอเคไป ไปคีบเข้าครับคีบเข้าทีนี้ก็ไม่รอดไม่เหลือ ได้เวลาบวกแล้วได้เวลาบวกมาแล้ว เอาหนังอ้อมนี่แหละหนังอ้อมเรียบร้อยเรียบร้อยอีกตัวนี่เนี่ยนี่เนี่ยทาร่าเซนก้านี่เนี่ยนี่นะนี่เนี่ยเอาคิกซี่ตัวเรียบร้อย legendary ครับ โอ้โหสุดยอดครับเพื่อนเราได้ double kill ไปนะครับ ส่วนเราได้ triple kill ครับสุดยอดจบกันไปกับเกมนี้ตีป้อมตีป้อมเอาโดนยิงแล้วโดนยิงโอ้จบแล้วจบแล้วเอนะเอแล้วเรียบร้อยมาจบแล้วจบแล้วเดินสวยๆเดินสวยๆ creep มา creep มา รอ creep เรียบร้อยจัดการ จบเกมก็ได้ดาวไปตามระเบียบเรียบร้อยครับ Butterfly patch นี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับสมควรแบนจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Agent on assignment.